สบ,บัยดีตอนเช้าทุกทุกคนเสารนี้ไอพีเจกตื่นแต่เชนะ้าเนาะตื่นมาส่งเอื้อยทั้งสองคนไปโองเรียนเนาะหลังจากที่ว่าส่งเอื้อยทั้งสองคนไปโองเรียนไอพีเจก็สิไปเวียกกับแม่น้อยหนึ่งเนาะเรื่องมีอยู่ว่าอีเมขึ้นอยากตัดผมสั้นเนาะเพราะว่าบาวไหวยเนาะผมยาวและโบมีเวลาหักษาแนะ่และอีกอย่างหนึ่งผมก็ลุนหลายเนาะเพราะว่าลูกจืดนานแล้วผมก็ลุนผมยาวตลอดเนาะแต่ยัยโุนเกิดกันเลยว่าเออตัดสินใจอยากเปลี่ยนสไตล์ตัวเองลองมาตัดผมสั้นเบิ่งแต่ว่าสั้นกับโบสั้ พองามแหละเพราะว่าย่านบบคือกับหน้าย่านหน้าบานเพอร์เวอร์นะคันสั่นหลายหนะดาก็เลยคิดว่าอ๋อฮอดเวลาเปลี่ยนแปลงละละก็เลยว่าตัดผมสั่น เนาะเพราะว่ามันจริงสะดวกแนะ่เวลาเขาเอาลูกเวลาเฮ็ดขนมเวลาไปหันไปนี่หรือว่าเวลานอนคือผมลนนะเป็นแตา่ย่านเป็นกําเป็นกัมคน,นทุกคนเนาะแม่อันโบฮานเพิ่นเว้าว่าแม่เอลีได้ลูกจือหนาแล้วผมลนแมน่เอลีเลยด้านนี่ตอนนี้ก็คืออยู่ในช่วงของผมลนแต่ว่าลนแล้วก็ปงไนดะ้ทั้งหน้านี้คือว่าซี่สองงองแสงแงงอยู่นะก็เลยว่าอ้าตัดสินใจมาตัดผมสั้นซะถาลูกญ่ไอพีเจจักสองสามปีกันจะกจงยาวก็คอยจงยาวนะะกระสั้นกระโสั้นหลายกระ จะประมาณสักนี้แหละทุกคนเนาะเออคันสั้นหลายก็นี่ก็คือสิบบกคือหนาแต้บอกพอน้าบานไปเยอะูย <laughs> หลังจากกับฮอดบ้านแล้วอีเม่กับดำเนินการเห็ดข um นมเนาะลองเห็ดขนมสูตรหัน่นสูตรนี่แป้งตัวหัน่นปันี่ผสมกันเบิงเนาะพอว่าคิดว่าคันเวลาเฮาได้ห้านแล้วมันก็นสสบายนะเออเขาจึงหู้ว่าขนมตัวนี้เอ,อิดเอาแป้งตัวนี้แทนได้ขนมตัวนี้เพิ่มแป้งตัวนี้อีกให้มันนุ่มให้มันกรอบอย่างประมาณนั้นสินะในความคิดของด้าเนานะอรกอย่างหนึ่งก็คือหู้แหละตัวเองเป็นคนที่ว่าบ่มักยู่ล่าโมมักถ่าเวลามืดไปแต่ละมือต้องเห็ดหั่นเห็ดนี่คือทุกคนหู้กันเคยด้าเคยว้าให้ฟังตลอด พอดีเลื่อนไปเห็นซ่อง youtube ซ่องหนึ่งเนาะเห็ุขนมถ้วยใบเตยกันเลยว่าอุ้ยจัดไปก่อนคิดว่าอยากแท้แล้วตัวเองหันกลับไปซอกซื้อถ้วยตะไลหันบบมีเลยว่าได้ถ้วยเจียวน้อยถ้วยนี้นี่แหละเนาะซอกยูฮันเอเชียหลายห้านกับโบมีก็เลยว่าเออเอาถ้วยนี้แทนดีกว่านะดีกว่าบบมีเพราะว่าไปหาหลายห้านแล้วเนาะที่จริงอยากได้น้อยกว่านี่เนาะแต่กับโบมีเนาะถ้วยน้อยแทนถ้วยเดียวหันเป็นถ้วยอยู่บ้านเผอิื่นว่ามีตั้งว่าถ้วยเดียวตัวอื่นนี่คือซีเมนแตกเหมือนละเนาะก็เลย แอนเขนมถ้วยใบเตยน้ากันเนาะที่จริงแล้วอยากได้น้อยๆแบบนี้แหลนะเนาะคันมาสิหาเป็นถ้วยตะไลเลยมันก็นยากนะบบมีเนาะก็เลยว่าแก้ไขเอาตัวนี้ใส่กอนก็นได้และอีกอย่างหนึงนะ่งเนาะเฮาก็ได้หับกันสนับสนุนกะทิเนาะจากฮานครอบใจเดอหรือว่าฮานครอบครัวของผัวด้าเนาะฮานอ่ะไม่มีนั่นเองเนาะเพื่อนเอากะทิมาให้ด้าตั้งว่ซอแกะบักไงด้าก็เลยว่าโอ้ยนะเก่งใจกับเก่งใจเนาะแต่พเพิ่นบอกว่าเพื่อนซื้อไว้หลายแล้วเพื่อนบอกคอยได้ใส้เพื่อนก็เลยว่าเอามาให้เออพายเพราะว่าเพื่อน ได้ยังไดก็เห็นได้เห็ดขนมหั่นขนมนี่ให้กินตลอดเพิินกันเลยว่าอุ้ยเพิินมีกะทิซื้อมาไหว้หลายแล้วบ่คอยด้ไซ้ก็เลยว่าปั่นมาให้ได้สองแกดบักไงเลยเนาะโอ้ยเป็นหัวกะทิชาวเกาะเนาะกะทิชาวเกาะนี่เป็นอีอย่างที่ว่าโอ้ยแน่นอนหลายเนาะมีแต่หัวกะทินี่เนาะคือเห็ดออกมากะโอ้โหก็จะเป็นประมาณนี้เลย มันมันวาวๆเนาะเป็นตาแซบเนาะก็เลยว่าจาัดไปเนาะช่วงนี้ก็คือจะล้องเห็ดขนมไทยโน่นนี่นั่นเนาะตามที่ว่าได้เฮียนมาเน่ยแล้วก็เอาสูตรที่ว่าเออเขาแบบว่า เบิงเห็นยูยูทู e แน่แล้วก็ใส่แบบว่าจังไหนก็จะเอิ้นความสามารถนอนในการมักเฮ็ดขนมแน่เอาตัวหั่นใส่ตัวนี้ตัวนี้ใส่จะหั่นร้องเบิงแน่หั่นนะเนาะเออแต่ว่าก่อนหน้านี้หั่นกะเฮ็ดวุ้นกะทิไปแล้วเนาะแบบมือเยิ้มๆเลยกะทิฮะนะแล้วก็มักข้าวดำไว้เพื่อสิเฮ็ดข้าวต้มปิ้งเนาะบุญทีเฮ็ดออกมาก็จะประมาณนี้เลยเนาะโอ้โหมีแต่กะทิล้วนๆเนาะหวานมันหอมคือแบบเนาะบ่แปลกเลยที่บจอยจ้าไม่แต่ตุ้ยขึ้นนับมือนับตุ้ยแหล่ะแต่ว่าด้านนี้มักเฮ็ดแต่ บ่ค่อยมากินบุญถ้วยน,นี้นี่นก็กินบ่เมินทอดถ้วยดอกทุกคนแต่ซีมให้เบิงซื้อเนาะนี่เนาะคือกะทิที่อาไม่มีเนาะหันขอบใจเด้อเพิ่นเอามาให้ซองแกะบักไงต้องขอบใจหลายๆเด้อเนาะที่สพอตกันตลอดมาแล้วหลังจากนั้นได้กลับมาซอยเผือกหอมเนาะพอดีได้เผือกมาตั้งแต่ทิศแล้วนั่นแหละเนาะละใส่ตู้เย็นไว้เนาะเอออันไปหันเอเชียมาละซื้อมา,สาเสีเยามาเห็ดเข้าต้มเข้ากำใส่เผือกเนาะปิ้งอ่ะนะเนาะก็คือเข้าต้มปิ้งเข้ากำใส่เผือกเออเนาะบ่หู้ว่ามีู ได้เคยกินบ่อเนาะคือแต่ในน้อยนะเมต้เคยเห็ดห้กินกันเลยคืออยากแล้วก็เลยว่าจัดไปพูดีว่ามีเข่ากัมที่ว่าฝากมาแต่เมืองลาวแนถุงหนึ่งที่ยังบรทันได้กินแต่ว่าได้กระแซ่เข่ากัแลวก็ป่นเข่าขาวเข่าเหนียวเขาอะนะไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนี่เนาะลวก็เอาเมื่อนึ่งเมื่อนึ่งลวก็เอามะกวนใส่กะทิน้ำตาลเกลือไว้เรียบร้อยแล้วนะลวก็เลยว่าสีเอามาเห็ดอันนั้นเข่ากําปิ้งใส่เผือกแลวก็ใส่มันม่วงนะทุกคนก็คือว่าคืดพ่อจะเห็ดขนมอีอย่างก็เลย คืดเฮ็ดไปะนะมือหนึ่งเฮ็ดสามสี่ขนมเนาะ <t ell> แต่ผู้เฮ็ดนี่มิต่เฮ็ดเดียวบกินกินกับยางละคำซีมเบิงอะนะเ <sh arp> หลือนั้นกับแมนว่าโอ้ยไปให้ผู้หันผู้นี่ให้มูให้ครูกินให้ซีมให้แหไะเนาะเพราะว่าเฮาแบบว่าเขาเอินว่าเคาะสนิมความหูที่เฮียนมาะนะ <sh arp> ว่ามีจังไหนเป็นจังไหนเนอะนะ <sh arp> ลวก็มะก้าวถึงใบตองใบตองกับใบตองฟิตเซอร์เออกะดีไม่กลัวมีบบมีไส้หละเนาะเพราะว่ารัดแคนสัตพันธุ์ปลูกใบตองบ่ได้อยู่แล้วเนาะก็เจ้านาจะมาจากแคลิฟอร์เนียหรือว่าฟลอริดา เนาวด้กันน้ำใบตองมาใจมาตัดมาอย่างอะไรเนาะให้มันพอดีกับการห่อขนมเนาะคือปะไว้แต่เศร้าแล้วมันหากอันเริ่มเศร้าแข็งนะแต่ว่ากันยังเย็นๆน้อยนึงเนาะเออมีไส้ดีกว่าโบมีเนาะเพราะว่าขนมข้าวต้มปิ้งนี่นะมันจะต้องอันห่อใส่อันใบตองแล้วก็ปิ้งมันจริงห้อมใบตองแน่นะทุกคนคันว่าบบมีอิหลี่ห่อห่อเซจียฟอยหันก็ได้แต่ว่ามันเกิดือสิบ่บเท่าบทอห่อใส่ใบตองฮนะ พะว่าสูตรมาแต่ปูแต่ยาแต่ปูแต่ปุยเฮากับแมนฮอใส่ใบตองแล้วก็ปิง้งทานอ่อ,อน,ออนหอมฮึ่น,ห,นหึนนะนะทุกคนเออกะสีประมาณนี้เลยเฮ็ดเบี้ยกไปน้ำแล้วกับแม่เบิงคนน้อยไปน้ำเนื้อคนน้อยนางเล่นยูโซฟานางเล่นลดยู่ผู้เดียวเออย่านลูกล่มลูกตกแม่กะเฮ็ดขนมไปแน่เบิงลูกไปแน่กะสีประมาณนี่แหละแม่ลูกอ่อนสีเฮ็ดอย่างกบะบบได้เต็มเม็ดเต็มน้อยดอกทุกคนก็ต้องทำใจเนาะ แล้วหลังจากที่วาเขาตัดใบตองใจใบตองจีกเรียบร้อยแล้วก็ฮอดเวลาหอเนาะก็จะประมาณนี้เลยเข้าเนียวดําที่ว่ากวนแล้วเนาะอันนี้คือด้กวนไว้ตั้งแต่ตอนกลางคืนแล้วใส่ตู้เย็นไว้มันก็เลยแข็งทุกคนเอ้ยแต่กรบโบเป็นอุปสรรคเนาะเพราะว่าสมัยวันเสียเต็เมื่อคืนนี่แล้วพอดีอันน้องสาวผัวอาไม่เมียนมาเล่นน้ํามากินข้าวน้ำกันเลยวเออเอาใส่ตู้เย็นไว้บุฮันได้เฮ็ดนะะตื่นเศร้ามาแล้วก็เลยมาฮอมาเฮ็ดข้าวกำมันก็เลยแข็งแต่กับ่บเป็นอย่างดอกทุกคนเวลาเขาปิ้งแล้วมันก็สีอ่อนกลับคืืนคอเก่า พราะว่านไนเขากำมหันเขากัมีกะทิกวนมีน้ำตาลมีเกลืออย่างใส่กวนไว้เรียบร้อยแล้วเวลาปิ้งถึกไฟเนาะใส่เข่ากับใบตอมกระห้อมหอม,หอมได้ทุกคนเนาะละมันกระสีแบบอันเปื่ยอยกสีอ่อนกสีนุ่มคือเกาทุกคนบบแข็งคือที่ว่าตอนด้าฮอนี่แหละเนาะการหอกะหอง,ง่ายๆ เนาะได้กับบริได้หอยากกนันผันผันแบบนี้แล้วก็เอาไม้จิ้มเข้าวเนี่ยแล้วเนาะเออตอนนี้เป็นไม้จิ้มเข้วที่ยังบริจิ้มทุกคนซื้อมาไม่ไหม,ม้เป็นกองไม้ไหม,ม้หมาดๆนี่เลยเนาะเอามาคัดมาเน็บเนาะคือว่าเฮากับบ่มีตอกบ,บ่มีไม้ตอกนะมันก็ ค่อนข้างยากแน่เนาะอยู่เมืองนอกก็คือมีอันแดเขากหมุนไส้อันนั้นเอาจังซี่นี่นะทุกคนดาก็หอไปเรื่อยๆกับใกล้สิแลแล้ว,ลว er เนาะก็เฮ็ดหลเติบเนาะขีดว่าสีแบงให้บ้านน้องสาวแน่บ้านแมน่ยาแน่แล้วกลับไปให้ฮั่นอันเฟิร์นละล่าฮั่นน้าสาวแนยนะให้เพิ่นได้ซิมส่งให้เพิ่นเบิง่งเพิ่นก็โอ้ยเอามาให้ซิมนี่เด้อบบได้กินดนแล้วเนาะเออข้าวต้มข้าวต้มปิ้งข้าวกาใส่เผือกเออเพิ่นเคยกินสมัยตะกี้แล้วบ่ได้กินดนแล้วนะก็ลเลยว่บเอฮ็ดยต่วไล้วก็จะเป็น ประมาณนี่แหละหมักเห็ดแต่บ่คอยหมักกินด้ากินนะ่ะยังเก่งกับอันหนึ่งกะนั้นกะแจกหมูแจกครูห้ซิมเพราะว่าได้กะยูล,ะล,ะละ่าเนาอันอาทิตย์นี้นี่ก็คือโบมีออเดอร์นะอาทิตย์หน้าแต่รู้สึกว่าจะมีออเดอร์สลรเป่าใส่หมูดแดงอาทิตย์ไดที่ว่าโบมีออเดอร์ได้ก็จะลองเห็ดขนมโน่นนี่นั่นขนมไทยเฮานี่แหละเนาะขนมไทยเฮาเนี่ยแล้วก็ขนมลาวเฮานี่แน่ก็เลยว่าลองปิ้งใส่อันตัวแอร์ไฟเยอร์บึงแต่ว่ามันปิ้งได้แต่เทือนละสามอันมันก็เลยว่าโอ้ยสีซ่าเวลานะแต่กะลองปิ้งแต่สามอันนี่แหละเนาะ ลองเบึ่งว่าออกมาแล้วมันสีเป็นจังไดเนาะมันสีหอมใบตองบอมันสีโอเคบอะนะแต่ว่าสิานาทีปิ้งได้แต่สามอันสาห่อนี่มันกับโบอโอเคประเดี๋ยวมันซาเวลาเกินไปโพดก็เลยคิดว่าเอาสีไปปิ้งอยู่อันนั้นโอเว่นพุ่นอะไรไปมันจริงสิแบบปิ้งได้มืดบัดเดียวใส่ถาดเข้าปิ้งอะนะเนาะ ออกมาจากแอร์ไฟยือแล้วก็ลองว่ามาเปิดซีมเบิงเนาะมันก็โอเคอยู่แต่ว่ามันยังแบบว่าเขาเอื้นอย่างยังโบสุกเข้าไปทั้งหนป่านไหนก็คืออยากให้เข้ามันแบบ กบกบ็หอมๆก้อนนีหนะเออกัเลยว่าเอาปิ้งแต่สาอันนี้ไปเหลือนั่นกับสิจัดใส่ถาดใส่อย่างเอาไวปปิ้งยูโอเว่นดีกว่าคือเปิดออกมานี่ก็จะหอมเพือกหอมใบตองเนาะหอมเข่ากรมโอ้ยเห็นแล้วน้ำลายแตกก็เลยว่าลองซีมไปคำหนึ่งคือได้เห็ดขนมนี้ได้จะโบเห็ดหวานหลายได้ทุกคนเนาะก็จะเห็ดแบบว่าพอดีกินแล้วก็แบบว่าหวานมันนะประมาณจังซี่อานะ วอมวอม้อมเตาโอเว่นไว้แล้วก็สิเก็บเข้าโอเว่นบาดเดียวเลยเนาะลวก็โอ้ยลูกกะเริ่มอารมณ์บะจอยเริ่มอยากนอน,น,อน,น,อน,น,อนเนาะเริ่มคาบแอวแล้วจ้าเกิดเลยว่าได้เจียเพลินคาบแอวเห็ดเวียกไปน้าคันซันม,มันกรสิโบแล้วเนาะแต่กะบบเป็นปัญหาดอกเขากะคอยเห็ดคอยเอาอย่างเอาเนาะก็อุ้มลูกคาบแอวคอยคอยเห็ดกะละมัดระวังเอานะทุกคนเพราะว่ามันควมจาเป็นเดชนะหลังจากที่ว่าปิ้งได้สิบห้านาทีแล้วเนาะกลับมาเปิดเบิงเนาะมันยังบบโอเคปัไหนเพราะว่าตัวเองเปิดไฟ ค่อยเกินไปก็เลยว่าปิ้งต่อไปอีกน้อยนึงเนาะแล้วก็เอาออกมาปิ้น ปีนหน้าปีนหลังให้มันซุกทั่วถึงอะนะเพราะว่าเขาบูฮู้เขาต้องใส่ไฟเท่าใดในการปิ้งกันโอเว่นอะนะคือปกติแล้วคันเขาปิ้งกับเตาถ่า,านอะนะคือมันจะหอมหืนหืนเลยนะเออสูตรเตป,ปุตเตป,ปุยเตป,ปูเจียก็คือจะเมนแบบนั้นนะลาก็คือฮู้น้ากันอะไรเนาะเขาอยอู่อเมริกาสิเปเอาถ่านมาดั่งจนะังเลยอยู่อพาร์ตรเมนต์อีกโอ้ยตายแล้วเนาะเ <c oughs> นาะก็เลยว่าปิ้งออกมาปิออา้งสิบห้านาทีออกมาแล้วก็จะประมาณนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์โอเคอยู่นะมันกะ ห้อนมันกระกอบเข่าอยู่ในใบตองแล้วนะแต่ว่าจะดีแทค้คือปิ้งเต่าทานคือบอกอะไรเด้อแห่งจะหอมจะแซบก่อนหนีนะเนาะนี่เนาะก็จะประมาณนี้เลยเนาะสําหรับเข่ากําปิ้งใส่เผือกเนาะเอาเป็นจังดลร้องเห็ดบึงเดอวยทูโคนเป็นไผเคยกินกันแน่หรือว่ามีสูตรแซบแซบจังดคอมเมนต์บอกได้ใเด้อเนาะคลิปนี้ต้องจบก่อนขอบใจหล,ลายๆลาบายบายสบายดี